เดี๋ยวผมเข้าไปนอนแล้วผมจะแชร์ไปแล้วเนี่ย เข้าไปแชร์เล่นอยู่ในห้องผมนี่ครับ จำไว้นะ เดี๋ยวกูขอสัญญากับตัวเองก่อน ข้อหนึ่งข้าขอสัญญาว่า ตึกแปดคูหาข้าจะไม่ไปเหยียบ หลายครั้งแล้ว แค่บุหรี่ซองเดียว อยู่เฉยๆก่อนมึงอยู่เฉยๆกลุ่มเซียนพระ แค่บุหรี่ซองเดียวนะ แค่น้ำจิตน้ำใจนะ กูบอกไว้ก่อนนะ น้ำจิตน้ำใจน้ำจิ้มนะ กูเล่นมาเยอะแล้วนะเล่นการพนันนะ กูบอกมาแล้วว่า กูรับเงินจากบริษัทไทยวัฒน์วิศวกรรมการทาง ระดับ สองของประเทศไทย ทำถนน ไม่ว่าจะเป็นลูกรัง เขื่อน ใหญ่สุดนะเขื่อนนะ ขอรถคันสีเขียวขึ้นมาเลยลูก รถ แม็กโฮสีเขียว เคลื่อนย้ายแบบตอนกลางคืน สามคันเทรลเลอร์ นะกูทำงานระดับนี้มาแล้ว แค่บุหรี่ซองเดียวนะ กูสัญญากับตัวเองนะ กูรับตังมาทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือเท่าไหร่กูจำไม่ได้หรอกวันนั้น สี่แยก ตลาดลังสีนาอุดรธานีขึ้นมา ไฮโลของหรือไม่ของทีนี้คำว่าของก็คืออะไร ไฮโลรีโมทนะ และทีนี้ สามพัน บาทใช่ไหมใช่ สามพัน บาท กูเล่นเกือบหมดแล้วนะ แต่กูได้คืนมาปุ๊บกูเสียกลับคืนเหมือนเดิม นะ อย่ามั่วนะกูบอกไว้ก่อนนะ แล้วทีนี้ กูอยากได้วิทยุกูไปซื้อวิทยุมา แล้วกูคุยกับเพื่อนกูชื่อ สุกัญญาพืชผลเจริญเดี๋ยวกูจะซื้อคืนให้นะ ในเรื่องของวิทยุราคาห้าร้อยบาทที่กูขโมยมา อย่านะกูบอกไว้ก่อนนะ เอาขึ้นมาเลยภาพ นั่นแหละอย่านะ
แล้วทีนี้ปฏิวัติรัฐประหารครั้งสุดท้าย ดูดูชื่อกูดีๆนะเวลากูกรอกใน เฟซบุ๊ก ทอทหารกับทอทงนะ แล้วไปดูการ ส่งความคิดเห็นไปนะส่งหน้าจอส่งอะไรทั้งหลายแหละ เข้าใจหรือเปล่านะ กูจะพูดทั้งหลาย ทุกอย่างเป็นทางร้ายแหล่นะ ทั้งนะทีนี้นะทุกอย่างกูส่งไปหมดแล้วนะ นะ เพื่อที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ
เดี๋ยวก่อน ถ้าข้องใจขึ้นศาลวันไหนก็ได้ ธนบัตรชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรจุทุกอย่างลงไป ประเทศไหนเป็นคนผลิต สาธุ กูถวายพระไปหลายกว่านั้นนะแต่กูจะไม่ยอมใครง่ายๆนะ ฝอยทอง นายเงิน กูจะส่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้
แล้วก็ซ่อมแซมนะ ว่าอะไร เผาเลย
แล้วเอาสิงแดงสิงดำออกมาที่มึงแบ่งพรรคแบ่งพวกกัน ระหว่าง นายเฉลิมอยู่บำรุงแล้วก็สองคนขึ้นมา นั่นแหละคนหนึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งเพิ่งเข้าไป นั่นหมายถึงอะไรประเทศไทย บางคนเข้าไปเป็นสส ไปงัดนายเฉลิมอยู่บำรุงไม่ใช่ฟักอยู่นะ พิจารณาตัวเองก่อนนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ตัวไหนที่มันไม่ถูกใจคนรวย มึงหมายถึงอะไร ไม่ถูกใจอะไรคนรวยเองว่า ชาวสหรัฐอเมริกานะ แล้วมึงเสือกไปเผาธงสหประชาชาติ แล้วทีนี้พวกมึงไปพังของกันเองนั่นน่ะ กูไม่ได้สั่งนะทีนี้มึงจำไว้นะนี่แต่ของอาจารย์กูทั้งหมดนั่นน่ะกฤติกาไม่ใช่ กฤติกาไม่มีความหมายครับครั้งสุดท้าย อย่ามั่วนะ เอาอีกกิติกาออกมาเลยในกูหม้อท่อ บอกไว้ก่อนนี่เลขสองเลขห้าเลขศูนย์นี่ มึงมาถือกันกับกูไอ้ไว้กิติกา
มสทก็คือ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชก็ได้ ตามที่พวกเองชอบพูดนะ ที่สอนในบรรดานิติศาสตร์หรือคณะต่างๆมาจากที่เดียวกันหมดนะประวี นามอาสา นะมึงดูกูพูดนะประวีนามอาสา กูไม่ใช่รอเก้าองค์ภูมิพลนะ ถ้ากูใส่แว่นตาเข้าไปปุ๊บมันหมายถึงอะไร ระบบล้วนๆนะ นะ ประวีหรือแม้กระทั่งตึกแปดคูหา ที่กูจะส่งไปต่อไปนี้อย่านะกูบอกไว้ก่อนนะ
กูบอกมึงแล้ว ตอนนี้กูเฮ็ดงานอยู่ที่โอทีนะเข้าใจไหม มึงเดี๋ยวมึงดีๆนะกราฟิก กูเฮ็ดงานอยู่ที่โอทีนี่ มาเป็น ที ที แอน ที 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 แอน ที เข้าใจไหม แล้วมึงเบิ่งดีๆคนนี่บ่มักขี่หน้ามึงเข้าใจไหม เบิ่งดีนะ ผู้บริหาร ผู้บริหารระดับโลก ก็คือสหรัฐอเมริกา ยู เอส เอ ดอท คอม Information อ่า from ยู เอส เอ อ่า from to Thailand เข้าใจไหมเขาจะว่ามักขี่หน้ามึงเข้าใจไหม
เมื่อมีคนพูดขึ้นมาปุ๊บ กูอุตส่าห์ฝึกเด็กไว้ เพื่อที่จะ ให้เป็นโฆษก ในการ พากย์ เกี่ยวกับการแข่งขันเรือยาวสกลนคร กูจะใส่ เรือยาวสกลนครปราสาทผึ้ง โดยมีวงกลม บูชา ไม่ว่างานไหน จะต้องมีบูชาพระธาตุเชิงชุมพระอารามหลวง แล้วทีนี้วงกลมไว้ไปถึงคุณ เมียของใครไม่รู้คนนี้ เวลานั้นเวลานั้น ไล่พวกกูดีนัก แต่พวกกูไล่คืน แล้วไม่สามารถที่จะตอบได้มันหมายถึงอะไรก็คือองค์โสม จำไว้นะครับคนสกลนคร เอาแผ่นทองเหลืองออกมาเลยไอ้โน พรมสาขาณสกลนคร เอาออกมาเลยวันนี้มึงจะได้รู้ว่าใครเป็นใครกูเขียนชื่อกูใส่ด้วย แต่ผิดวันเกิดวันเดือนปีเกิดกูลืม
ให้ฟังไว้ดีๆนะกิติกานะ
อย่ามั่วนะ
และที่นี่นี่ กูว่าอยู่แล้วละ YouTube เข้าใจไหมกสทช ช่วงเทคโนโลยีสารสนเทศ
เท่าไหร่
เข้าใจไหมตอนนี้กูเฮ็ดงานอยู่หั่น
ไอ้ไก่ หมื่นโอ้หลายกัน
เมืองดีๆเวลากูเฮ็ดงานนี่กูบอกว่าอย่ามากวนกู
แมนไปมาแจก
เพราะว่าหาเรื่องที่อาจารย์ว่าที่สอบเอียงกูบางอย่าง เพราะฉะนั้นกูก็ตอบไม่ได้ เข้าใจไหมนะเว้ยนะอย่ามึงคักนะ
ผู้ใดออกมา
เข้าใจไหม
ความสินแล้ว
แล้วก็ส่วนที่เหลือ แยกของกูออกมาก่อนนี่ มีท้ายรูปไปว่าไม่เหมือน
ผู้ใดมา
การอธิบายการสื่อสารโทรคมนาคมพร้อมการเล่นแล้วก็โต๊ะบอลที่เปิด
มา
เห็นไหมเมืองตรงซื้อกูนี่แหละที่เปิดเนี่ยเห็นไหมหรือโต๊ะการพนันที่ถูกกฎหมายเนี่ย เข้าใจไหม ผมจำไว้นะ
นี่คือหลักฐาน ที่ว่าเป็นแผ่นทองเหลืองที่ว่ายันโภคทรัพย์ผมยังเก็บไว้ทุกวันนี้ แล้วพวกเองเคยไปไล่ใคร พวกเองเคยไปไล่ใครสกลนคร หลังจากรอเก้าสวรรคตเสร็จปุ๊บกูเอามือจับตรงจุดนี้ หนึ่งนาทีสี่สิบแปดวิกูผูกคอตายเรียบร้อยแล้วใครไม่ตายก็ลองดูว่าสองครั้ง ให้มึงจำไว้นะสองข้างนั่นเอง มึงจำไว้นะ นะ สมชายไม้กลัด เป็นคนที่เดินตามในหลวงรอเก้าองค์ภูมิพล อยู่ที่จังหวัดสกลนคร โดยคนช่างสังเกตคนนี้ ดูกระดิ่ง แต่เป็นเซียนพระ กลุ่มเซียนพระ อยู่ที่สกลนคร พวกมึงไม่ได้อยู่ดีหรอกกูบอกไว้ก่อน เรื่องนี้
ใช่ไหม แล้วที่นี่เนี่ย เรื่องของมึงเนี่ย อาจารย์ฝรั่งเนี่ย แต่ละคนเนี่ยยึดบรรณานุกรม เล่าบอกกูแล้ว ว่าอีนี่นี่คบบ่ได้ที่ใส่ม่านย่าผู้หญิง มาล่อมึงเข้าใจไหมในการคุยมืออบรมอยู่ อ่าศูนย์วิทยามอท่อใหญ่ เข้าใจไหมกูเฮ็ดงานแต่ละเที่ยวนี่กับสูนี่ กูแยกออกมาเดียวตลอดเลยแต่เบิ่งนี่นะ กู ขากเสลด ขากเสลดออกมาตลอดเนี่ยนะย้อนมึงนี่เข้าใจไหม สู้เกียรติหนูฉลุงเจ้าอยู่ซีนะ แยกสู้เกียรติหนูฉลุงออกมาเข้าใจไหม เข้าใจไหม นะ เดี๋ยวมึงจำไว้นะกิติกานะ เข้าใจไหม มีน้ำซ้ำมึงยังมาไล่กูก่อน ว่าว่าอันนี้มันหมายถึงอย่าง หลังเบิงบิ๊กบอส บิ๊กบอสเขาจะเอื้อนว่าผู้บริหารระดับ ซี ไอ โอ ของการสื่อสารทั่วโลก เข้าใจไหม แล้วตัวหนึ่งใช่ไหมหรือเปล่าใช่มันเนี่ย memory card ก็ใช่ใช่ เห็นไหมมีคนบอกใช่ตัวมันเลยกติกาเอาให้หมดเลยเห็นไหม เห็นไหมครับนี่คืออะไรครับ นี่คืออะไรไอ้ศักดิ์มันยังพอ เล่นไปเล่นไปปุ๊บเล่นยังไงก็แพ้กูอยู่เรื่อยเอออยู่ดี เข้าใจหรือเปล่านะขออนุญาตคันหูนิดนึง แต่นี้มึงไล่ดูดีนะกิติกานะ มึงคิดว่ามึงเป็นใครอ่ะ ฮะ ไม่เกี่ยววันนี้กูเขียนออกไปกูอัดคลิปวิดีโอออกไปวันวิสาดำขำใช่ไหม เพื่อนกูนั่นแหละ จะบอกว่าอยู่ห้องเดียวกันกับกูก็ไม่ได้นะ ใช่ไหมล่ะมึงถอยไปนะ มึงถอยไปนะ นมพระตำหนักภูพานมึงถอยไปนะบ้านหัวมุมนี่นะ กูบอกแล้วอย่าถามกูล่ำลี่ล่ำไร กูพูดแบบเปิดใจนะเว้ยแล้วก็เปิดอกนะเว้ย ตึกกูนะ แปดคูหานี่ตึกกูนะ มึงอย่ามั่วนะตึกกูนะแปดคูหาหลักฐานมีนะ อย่ามั่วนะ มึงอย่ามั่วนะ กูไล่ออกหลายครั้งแล้วนะเว้ย ประเภทมั่วๆเข้าใจหรือเปล่า อย่านะ ไอ้นี่สกลนครเนี่ยกูจะทำเป็นสำนักงานอัตโนมัติ แต่ละจังหวัดให้มารวมกันอยู่ที่ สกลนครนะกูคิดไว้เพื่อที่จะป้อนเอกสาร ให้สหรัฐอเมริกาในเรื่องของบริษัทพรีเมียร์ลีกนะแล้วก็โต๊ะพนันบอลนะอย่ามั่วกูนะ กูไม่ได้เกี่ยวนะกับสำนักพระราชวังอย่ามั่วนะ
อยู่เฉย
อย่านะกูบอกไว้
แล้วฟุตบอลโลกหมดหรือยังหัวหน้า ตอนลูกพี่ผมฟันศอก ยังไม่เสร็จเท่าเดี๋ยวนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ป้อนเข้ามาให้ อีกกฤติกาแต่ทำไม่ได้กฤติกาโยนไปที่วันวิสานำขำ วันวิสานำขำก็ทำไม่ได้ ให้บักศักดิ์มาฝึกปรือ การถ่ายทอดสดจนมันเค้นเอาการถ่ายทอดสดครั้งสุดท้ายออกมา เป็นการลงทุนของเศรษฐีสหรัฐอเมริกา ก็คืออยู่ที่ ขออนุญาตคันหัวนิดนึง ดอนกะเรนทีนี้ นั่นแหละ นั่นแหละก็คืออดิศักดิ์ ธานีเนียมนะ ริมฝีปากดำโดยกำเนิดเพราะว่าอยากจะดำ เปลี่ยนไม่ได้ครับ จำไว้นะครับ ว่าเพิ่นลงทุนไปเท่าไหร่ ฮะ ฮะ ว่าเพิ่นลงทุนไปเท่าไหร่จำไว้นะ เสร็จหรือยังวันนี้ เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม ที่บางศักดิ์เอาออกมาให้อ่า แล้วทีนี้ ป้อมป้อม แค่นั้น
ก่อนนะ อย่านะ บุหรี่แค่ซองเดียวเดี๋ยวกูเอาไปให้แล้วทวงกูได้ไงวะ ฮะ กูไปเป็นหนี้ร้านแม่โบย่า บริษัทแมคโครสกลนครสองร้อย ไม่ได้ถามลำนี้ลำไร มึงอย่านะ ตึกกูนะแปดคูหาเนี่ยอย่านะมึงต้องมาทำท่าก้มกราบกูนะ อย่านะ แล้วกูจะพูดให้พวกมึงฟังคนไทย แล้วเวลาแกเล่นเนี่ยเล่นปุ๊บ เลขสามทวีป แกไม่กล้าทำประกันชีวิตนะ แกได้มาเยอะๆปุ๊บ ก็คือเศรษฐีลำดับที่หนึ่ง ถึงห้าสิบ กูเล่นมาได้ทั้งหมดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้กูเล่นเกมขับรถนะ มึงอย่ามั่วนะกฤติกานะ นะกูเอามึงออกหลายครั้งแล้วนะ นะ อย่านะ
แล้วต่อไป ออกรถศูนย์นิสสันให้ ไอ้คาราบาวแดงด้วย แล้วประทับโลโก้ ของบริษัทซีเมนต์ ที่หน้าอกเสื้อเรียวมาดริด เป็นตาประทับ การเขียนการสื่อสารเพื่อธุรกิจอัตโนมัติ ส่งไปยังสหรัฐอเมริกา เอาเอกสารออกมา ผู้สงสาร พวกเซลล์ที่มาขาย เครื่องดื่มชูกำลัง เล่นเยอะ บางร้านขาย ขาวผ่องสิทธิสุชัยขึ้นมา หนึ่ง สิบเอ็ด สิบสองบาท นี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริงนะ จำไว้นะ กี่คัน ออกมาด่วนเลย แค่นั้น วันนี้ ไม่ใช่วันนี้นะ